โอเคครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัว Ekol Dual Jackal นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับผม ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ แถมลูก10 นัดฟรีค่าส่งผู้ซื้อต้องมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ ผู้ซื้อมีอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับและใช้หน้าบัตรประชาชนในการซื้อ แล้วผมก็ ช่วงที่แบงก์กันไม่ค่อยได้เข้ามาวันนี้เข้ามาแล้วก็ขอพูดสักหน่อย ว่าผมไม่ได้รับแปลงนะครับ พูดย้ำ นะครับแบงก์กันไม่ค่อยได้เข้ามา <laughs> นะครับ นานๆเราจะเจอกันสักที <laughs> ก็ขอพูดหน่อยนะครับ ไม่รับแปลงใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นแบงก์กันหรือบีบีกันนะครับ เพราะว่า กลุ่มพวกนี้ก็ทำให้สมาคม บีบีกันกับแบงก์กันเสื่อมเสียค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็เป็นข่าวดีสำหรับแบงก์กันนะครับ มาอัปเดตข่าวในตัวด้วย นะว่ากฎหมายเกี่ยวกับแบงก์กันเนี่ยถือว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าจากการประชุมของกรมการปกครองอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้ข่าวมานานแล้ว นะครับ ประมาณเกือบเดือนนะครับ ว่าเป็นสิ่งเทียมอาวุธนะครับ ส่วนที่เอาไปแปลงกันก็ มันก็คือปืนแปลงครับเพราะเขาแยกออกแล้วว่าไหนปืนแปลงอันไหนปืนแบงก์กันนะครับ ส่วนการซื้อก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ใช้หน้าบัตรประชาชนในการซื้อไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่ง หรือมือสองนะครับเนาะแต่ถ้าท่านใดเนี่ยคาใจว่าทำไมร้านรับซื้อคือบางคนต้องเข้าใจว่าหนึ่ง นะครับคุณไม่ใช่เรื่องราคาหมายถึงว่าเรื่องความปลอดภัยนะครับทำไมคุณต้องขายกับร้านนะร้านไหนก็ได้ที่ขายเขาขายแบงก์กันหรือรับซื้อแบงก์กันนะคุณลองถามได้เลยนะครับ คือหนึ่งเลย เรื่องราคาเนี่ยผมขอไม่พูดราคารับซื้อเพราะแต่ละร้านรับซื้อไม่เท่ากันนะครับ ผมอาจจะสูงกว่าบางร้านอาจจะสูงกว่าผม หรือมีร้านถูกกว่าผม หรือผมอาจจะ ถูกกว่าหรือแล้วแต่ร้านนะครับ ผมไม่พูดเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นการแบบเฮ้ยผมรับสูงกว่าอะไรเงี้ยแต่ผมก็ให้ราคาที่ยุติธรรมแล้วกัน ในราคาที่ผมคิดว่าไม่ใช่คิดว่าในราคาที่ ควรน่าจะเป็นและผมไปต่อได้นั่นเองนะครับเนาะ นะ ผมจะพูดเรื่องอันนี้เนาะเรื่องการขายกับร้านนะครับ การขายกับร้านเนี่ยที่ผม คิดว่านะ คือมันปลอดภัยนะครับ ใครที่จะขายแบงก์กันเนี่ยคุณทำใจไว้อย่างหนึ่งเลยคือหนึ่งคุณไปซื้อขายกันเองอ่ะผมกล้าการันตีเลยว่า มันมีเอานะประมาณ 100% แล้วกัน 100% ตีไปสัก50 ถึง 6 50มันก็ดูเหมือนจะ น้อยไปผมตีไปสัก 80% แล้วกัน ส่วนใหญ่จะตามหาปืนแปลงและซื้อเพื่อเอาไปแปลงนะครับส่วนอีก 30% ที่เหลือเนี่ย เขาซื้อเพื่อที่จะเอาไปใช้งานในที่ที่มันควรจะใช้งานจริงๆนะครับเช่นปล่อยตัวนักปล่อยตัวนักกีฬาเนี่ยบ้านเราไม่เท่าไหร่ คือพวกปืนแบงก์กันเนี่ยยิงตามงานบวชงานแต่งงานมงคลยิงได้หมดนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าคุณต้องแจ้งเจ้าของงานก่อนหรือแจ้งตำรวจในพื้นที่นะครับไม่ใช่หรือต้องแจ้งตำรวจในพื้นที่ด้วยนะครับว่าตำรวจที่มาคุม มาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยหรืออพปรนะครับท่านจะยิงแบงก์กันในที่สาธารณะเนี่ยที่มันเป็นงานบวชงานแต่งงานศพ หรืองานมงคลงานอะไรก็ต่างๆง่ายคืองานอะไรต่างๆนานาที่สามารถที่ท่านจะยิงก่อนจะยิงให้ท่านแจ้งเจ้าของงานกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าที่ที่ดูแลความปลอดภัยด้วยนะครับให้เข้าใจตรงกันจะได้ไม่เข้าใจผิดเนาะ นะครับนะนั่นแหละ ท่านได้ขายกับร้านอ่ะคุณอย่าลืมนะครับว่า ท่านได้ความปลอดภัยผมพูดวนไปวนมาอีกแล้วท่านได้ความปลอดภัยแน่นอนอย่างหนึ่งคือร้านเนี่ยเขาจะออกใบซื้อขายอันใหม่ให้นะครับเลขปืนก็ต้องตรงกับเจ้าของปืนเดิมราคาจะไม่ถูกใจแต่ท่านได้ความปลอดภัยนะครับ ย้ำนะ แบงก์กันแนะนำให้ขายกับร้านไม่ว่าจะร้านไหนก็ได้ที่เขารับซื้อนะครับให้ย้ำให้ขายกับร้านและ ย้ำอีกทีนึงว่าให้ลองถามร้านที่คุณจะขายว่า พี่ครับพี่ได้ออกใบใหม่ ให้กับเจ้าของที่ซื้อไปใหม่ไหม ลองถามเขาดูก่อนถ้าเขาออกเราค่อยสบายใจว่าเพราะว่ามีบางร้านรับผ่านมือเฉยๆเข้าใจความหมายผมไหม นะครับอันนี้ผมไม่ได้เบมร้านอื่นนะแต่ผมคิดว่ามันมีแน่นะครับที่แบบรับผ่านมือเฉยๆนะครับผมแนะนำว่าให้ขายตามร้านที่ สามารถออกใบใหม่ให้ได้นะครับเพราะว่าผมกล้าพูดเลยว่าประมาณ 80% เนี่ย 7-80% เนี่ยซื้อเอาไปแล้วไปแปลงกันนะครับ1มือ2ราคามันถูกบางทีสภาพมันใหม่นะครับ แปลงเนี่ยเอาจริงๆมันเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าวันนี้เพิ่งจะคุยกับ ลูกค้าผมที่เขาเป็น อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วหรือไม่ได้ถามเขาแต่ว่าเขาออกไปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับเจ้าหน้าที่อบตนะครับต่างๆนะครับเขาก็บอกว่าปืนแปลงเนี่ยเขาซื้อมา 15,000 อันนี้ผมไม่ได้รับแปลงแต่ผมคุยกับทางเขาเป็นเจ้าหน้าที่นะครับแต่เป็นลูกค้าผมมาคุยกับผมนะครับ ก็นั่นแหละหลักๆแล้วซื้อแปลงแล้วไปขายกันนะก็ผมอยากให้สังคมนี้มันอยู่ด้วยกันแบบง่ายๆสบายๆนะครับ อย่าให้มันยากไปมากกว่านี้นะทุกวันนี้ก็ยากพออยู่แล้วหัวจะปวดนะครับ อ่ะปวดเยอะแล้วส่วนใคร ซื้อเล่นแบบดีๆแบบถูกกฎหมายก็ขอขอบคุณนะครับ นะส่วนใครที่เอาไปแปลงก็ นะ สวยไปขอให้เกมไวๆนะครับ ไม่เอาคนซื้อดีกว่า เอาไอ้คนรับแปลงดีกว่านะขอให้แม่งโดนเกมภายใน3 วัน 7 วันนะ <laughs> ส่วนใครที่ซื้อเล่นถูกกฎหมายทำถูกกฎหมายก็ ขอให้เจริญเจริญครับพ่อหนุ่มนะพ่อสาวทั้งหลายนะครับพ่อหนุ่มแม่สาวทั้งหลายเนาะ มา เปิดกล่องมาก็มีตัวปืนนะครับไม่มีคู่มือใดๆ นะครับผม เก็บกล่อง นะครับให้ดูตัวปืนแมกกาซีน2อันนะครับแต่ดูแล้วเขาน่าจะขัดสี ก็เลยให้มันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่มันก็สวยดีนะ ก็สวยดีนะครับ สวยดี อ่ะ ปืนนี้ผมยิง test มาแล้วนะครับ ยิง test มาแล้ว ก็จะให้ดูข้างในกันว่าหลังคือรอบแรกเนี่ยผมล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ เพื่อที่จะดูตำหนิพอล้างแล้ว ผมก็เอาไปลอง test เสร็จปุ๊บก็มาถ่ายคลิปนะครับ มา ถอดสไลด์ดูกันนะครับ ให้ดูภายนอกก่อนแล้วกัน ตัวนี้เป็น Ekol Jackal Dual Compact นะครับผม Caliber 9 มม PAK นะครับ ตัวนี้เป็นตัว safe นะครับ safe อันนี้เป็น semi ปึ๊บพูดเจาะแน่นปรับ semi อันนี้ auto นะครับ ปรับไป ผมปรับไปที่ semi นะครับ ตัวนี้คันแขวนสไลด์ ฝั่งนี้ก็ Ekol Jackal Dual Compact นะครับประกับเป็นพลาสติกนะครับ body เป็น โลหะนะครับ ตัวนี้ หลอกเฉยๆนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับผม safe มันอยู่นี่นะครับ ระบบมันอยู่นี่หมดเลยนะ โอเคมา ปรับปึ๊บ ต้องปรับไอตัวปรับโหมดเนี่ยลงไว้ที่ auto นะครับ เพื่อที่จะถอดไอตัวนี้ออกมาได้นะครับ เราก็ ปิดแล้วใช่ไหมครับ เราก็ดันออกมาเลย เดี๋ยวนะ โอ้แข็งโป๊กนะครับ ขออนุญาต แหมตอนกลางวันนี่ถอดง่ายๆนะครับ <laughs> พอถ่ายคลิปจริงๆมันถอดไม่ได้ เดี๋ยวมือผมเลอะน้ำมันวะ มันเหมือนจับแล้วมันลื่นครับ ยกออกไปเลยนะครับ แค่นี้จบๆลืมมันต้องยกสไลด์ออกนะครับ บางทีช่างก็ลืม ทำปืนเยอะจัดนะครับขี้ลืมขี้ลืม ยกออกมาเลยนะครับ ยกออกมาเลยนะครับ ไม่ต้องตอกไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น นะครับผมลืมครับ แล้วก็ถอดไอ้ตัวนี้ออกมาแป๊บแค่นี้เอง นะครับผมมาดูชุดล่างนะครับฉีดซิลิโคนก่อนเลยเพื่อดูว่ามันไม่มีรอยแผลนะครับ มีแค่รอยเขม่า เนี่ยคุณดูดิเขม่าหนาตับแบบผมยิงไปแค่4นัดนะครับไอ้คือถ้าท่านเห็นคลิปนี้ก่อน คือผมเอาไปยิงแล้ว แล้วก็ถ่ายคลิปไว้แล้ว นะครับ นี่คือยิงไปแค่4นัดเอ้ย3นัดดีตีไป3เพราะว่าอีกนัดหนึ่งยิงไม่ติด นะครับ ลูกด้านนะครับ ผมแนะนำว่านะครับให้ใช้โซเน็กได้เลยนะครับ แต่พอดีโซเน็กผมหมดไปแล้วขี้เกียจซื้อใหม่มันแพงแล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้ว เปลืองนะครับ แต่ใช้แค่ซิลิโคนก็พอนะครับ ไม่ต้องใช้ถึงขนาดนั้น หรือถ้าท่านใดเริ่มมีอาการเรียกว่าเป็นสนิมแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็น โซเน็กนะครับโซเน็กฉีดแล้วก็แช่ไว้นะครับ มีลูกค้าถามมาสปาปืน blank gun นะครับ คือ <coughs> สปาปืน blank gun หรือการล้าง blank gun เนี่ย คือผมจะถอดทุกชิ้นส่วนนะครับ แล้วก็ดูว่าชิ้นส่วนไหนที่เป็นเหล็กนะครับ ผมก็จะถอดแล้วก็ไปแช่เจ้าตัว โซเนกก่อนนะครับ พอแช่โซเนกเสร็จปุ๊บผมก็จะทำการล้างด้วยลอนสันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปแช่ตัวน้ำยากันสนิมนะครับ แล้วก็ประกอบกับนะครับผมเท่านี้เองนะครับ คือล้างทุกส่วนนะครับ แล้วก็ชิ้นไหนที่มันเป็นเหล็กเนี่ยผมก็ไปแช่กับเจ้าตัวคือกัดสนิมก่อนนะครับ กัดสนิมแล้วมาขัด พอขัดเสร็จปุ๊บผมก็ล้างด้วยลอนสัน พอล้างเสร็จปุ๊บผมไปแช่น้ำยากันสนิมอีกทีหนึ่งเป็นตาม step นะครับ เพราะว่าไม่งั้นสนิมพี่หนิมถามหาแน่นอนครับ เพราะ blank gun มีบางชิ้นที่เป็นเหล็กนะครับ เช่นตัวเข็มเนี่ยเหล็กนะครับ เข็มก็เหล็กนะ ตัวพวกหมุดต่างๆ ก็มีเหล็กนะครับ นะ ระวังมันเสียหายนะครับ ลองเรื่องสนิม เล่น blank gun เนี่ย blank gun ไม่ใช่ BB gun เนาะ blank gun เนี่ยก็คือระวังเรื่อง น้องหนิมนะครับ เนี่ยคราบเขม่าเห็นไหมนี่ผมยิงไปแค่4ตีไป3นัดแม่งยิงด้านนัดหนึ่งนะครับ นี่คือผมยิงไปแค่4แล้วคุณดูคราบที่มันเกิดขึ้นจากที่เรายิงนะครับ คือยิงแค่4เขม่ายังจับขนาดนี้นึกสภาพถ้าท่านยิงแบบโอ้โหลำบ้าระห่ำเลย แล้วมันให้ปืนขัดได้ไงผมถามหน่อยดิ นะครับ อันนี้ผมใช้แปรง ลวดขัดนิดนึงนะครับ เพราะว่าพวกนี้คราบเขม่ามันติด แบบติดแน่นเลยนะครับจริงปืนใหม่นะ อันนี้ผมเอามายิงจนแบบ คือมันต้องเทสอ่ะ อย่างนี้ฉีดในห้องเข็มเลยนะครับ ห้องเข็มเนี่ยจริงๆ ควรใช้เป็นเจ้าตัว โซเนกได้เลยนะครับ เพราะห้องเข็มเนี่ยมันโอกาสมีสนิมกินนะครับ เอาโซเนกฉีดเข้าไปเลย แล้วก็ ถ้าเกิดท่านใดมันกินแล้วเนี่ยแล้วอยากจะถอดสไลด์ล้างเนี่ยแล้วมันติด แนะนำให้เอาโซเนกอัดเข้าไปแล้วก็หา ถุงร้อนนะครับ หรือถุงกับข้าวเนี่ยห่อไว้แล้วก็ใช้เจ้าตัว ยางมัดไว้เพื่อให้ไอระเหยอยู่ในนี้หมดนะครับ มันช่วยได้นะช่วยได้นะครับ ช่วยได้ไม่มากก็น้อยอ่ะผมบอกเลย แล้วก็ล้างตรงนี้ ตรงนี้ทำไมต้องล้างนะครับ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นขอล้างปอกนะครับ และตัวนี้ตัวเก็บฝุ่นเลย เก็บเขม่า นะครับ ถ้าปืนยิงบ่อยๆถ้าท่านใดแบบล้างแค่ body ด้านนอกนะครับ ไม่เคยฉีดอัดเข้าไปอ่ะ ลองดูครับ ลองอัดเข้าไปดู ท่านจะรู้ว่าดำปี๋เลย หรืออีกทางหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะถอดล้างนะครับ ให้เอาหมุดเนี่ย หมุดตอกให้ไอตัวด้านเนี้ยด้านในออกไปแล้วออกไปด้านนอกนะครับอย่าตอกย้อนเข้ามานะ ตอกเข้าออกไปทางนี้นะครับ แล้วถอดตัวนี้ออก ระวังมันดีด มันมีสปริง ระวังหายนะครับ ก็คือให้ลองดูนะครับว่าผมบอกเลยว่าถอดมาร้อยทั้งร้อยอ่ะ ถ้าท่านใดฉีดล้างแค่ข้างในอ่ะ เขม่าดำอึดนะครับ แล้วก็มีอาการขอล้างปอกฝืด พอมันขอล้างปอกฝืดเนี่ย เรื่องนี้ไม่รู้เคยพูดยัง ถ้าขอล้างปอกฝืดเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะเกาะ จานท้ายปลอกไม่อยู่นะครับเกาะแล้วมันเหมือนแบบเกาะไม่ลึกพอมันเกาะไม่ลึกปุ๊บมันก็จะเกี่ยวไม่ดีนะครับพอเกี่ยวไม่ดีปุ๊บไอตัวขอล้างปลอกมันสึก นะครับขอล้างปลอกสึกบ้างจานท้ายลูกมีปัญหาบ้างนะครับแบบบิดเสียหายองศามันเสียทำให้ตัวระบบมันเสียหายแนะนำว่า ให้ฉีดล้างอัดพวกนี้ด้วยนะครับ นะ ผมไม่ได้เป็นคนที่เก่งนะครับบอกไว้ก่อนนะผมศึกษาล้วนๆนะครับ แล้วพอผมได้ความรู้ใหม่ๆมาเราก็ก็มาแชร์กันนะครับ คือท่านได้ความรู้ฟรีท่านได้ซื้อปืนบีบีกันกับผมหรือแบงก์กันกับผมเนี่ยก็ถือว่าได้ความรู้ควบคู่กันไปนะครับก็ขอขอบคุณผู้ที่ซื้อกับผมและท่านใดมาฟังก็ ฟังเอาสนุกสนุกครับเพราะบางท่านก็ ชอบดูผมนะบางคนเคยจะชอบดูนะชอบดูผมพูดนะบางทีผมก็พูดเรื่อยเปื่อยเหมือนกันนะ นะครับ ซื้อของผมก็เป็นการสนับสนุนผมแล้วนะครับให้ผมมีรายได้นะครับ อ่ะ นี่ก็เช็ดแล้วเรียบร้อยดูสภาพ ใหม่กริบนะครับ เราก็ ทาจระบีขาวไปเลยนะครับ ปั๊บปั๊บ โอเคไม่ใช่คราบฝุ่นนะครับแต่เป็นคราบพวกไอ เรียกว่าอะไรนะไม่ใช่คราบ มันเป็นเหมือนสะเก็ดอะไรสักอย่าง แต่พอมือลูบไปมันเป็น ไอเรียกสีเหมือนสี ทาเข้าไปเนี่ยทาเข้าไปให้หมดเลยนะ ระบบขับเคลื่อนต่างๆนะครับ จริงๆไม่ต้องทาเยอะก็ได้แต่อย่างที่บอกว่ากว่า ของผมจะออกจากร้านนะครับกว่าคนจะซื้อบางทีก็ใช้เวลาเดินทางด้วยนะครับ อ่ะต่อไปก็ใส่เจ้าตัวรอง <coughs> ตัวล็อกก่อนนะครับแล้วก็ใส่เจ้าตัว นี้นะครับบูทรอง guide rod นะครับแล้วก็ใส่ guide rod ลงไป นะครับแล้วก็เสร็จแล้วปั๊บ เอาเสียบหัวสปริง ใส่หัวลงไปดึงกดปุ๊บอุ้ยปล่อย นะครับ ดึงกดปล่อยเสร็จแล้ว แล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ ลั่นไกใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็เรื่อง magazine นะครับผม เรื่อง magazine นะครับเหมือนเดิมนะครับเช็ค เล่นเสร็จแล้วเราก็อัดซิลิโคนเข้าไปเลย อันนี้คือผมยิงไปแล้วประมาณ4นัดนะครับ ผมล้างแม็กก่อนแล้วนะไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมาล้างนะครับล้างไปแล้วรอบนึงนะนี่คือ สภาพที่ยิงไปแค่3นัดแล้วกันอีก4นัดไม่ติด นัด มันมีนัดหนึ่งที่ยิงไม่สามไม่แตกนี่คือสภาพที่ยิงไปแล้ว3นัด แล้วจะไม่ล้างจริงเหรอสนิมมันจะไม่กินจริงเหรอ ผมถามหน่อย นี่ คราบเขม่าคราบฝุ่นที่อยู่ข้างใน นะครับผมถามหน่อย นะครับ อุ้ยหลุด นะครับอันนี้ผมทำให้เห็นเลยนะครับว่ามันเลอะขนาดไหนนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนรีวิวยิงพวกบีบีกันจะต้องล้างมือก่อน ไม่งั้นลื่นปื๊ดเลยนะแบบ แม็กเย็นเจี๊ยบ นะเริ่มขาวแล้ว น้ำหยดมาขาวแล้วแสดงว่าสะอาดแล้วนะครับ โอเคสะอาดแล้ว นะครับผม แม็กอันนี้สิ แม็กอันนี้ อันนี้สะอาดนะครับให้ดูน้ำที่หยดลงมา ก็มีเลอะบ้างนิดหน่อยหรือเลอะมือผมไม่รู้เนี่ย จิ้มจิ้มไปมามือผมเลอะมากกว่าไอตัว ซองกระสุนนี่ฮาเลยนะ นะครับเนี่ยให้ท่านล้างแค่นี้เองไม่ได้ล้างเยอะแยะนะครับซิลิโคนกระป๋องหนึ่งท่านก็ใช้ไปได้นาน นะครับ หรือถ้าจะเอาแบบสาย hardcore หน่อยแบบถอดเลยอย่างเงี้ยถอดกดตัวนี้ออกแล้วค่อยๆดึงนะครับเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ นะครับกด แล้วเนี่ยเลื่อนมานิดนึงนะครับแล้วค่อยๆแบบนี้ ปึ๊บแล้วถอดมาแบบนี้นะครับแบบไม่เปลืองเลยนะก็คือถอดแบบเนี้ย แล้วก็ฉีดเอาลิ้นไอ้ลิ้นดันแม็กออกก่อน ลิ้นดันลูกนั่นท่านก็ฉีดล้างมาได้เลยในด้านในฉีดพวกโซเน็กพวกอะไรเงี้ยฉีดเข้าไปได้เลยนะครับพอฉีดเสร็จแล้วเนี่ยอ่ะ ก็มีเลอะอยู่กันนั้นเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยจะสะอาดกว่าแต่เป็นวิธีแรกเนี่ยมันจะไม่ค่อยสะอาดแต่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ เนี่ยแค่นี้เองเอาจริงการล้าง blank gun หรือบีบีกันเนี่ยมันไม่ได้ยากนะ เพราะอย่าลืมนะครับว่าท่านอย่าคิดว่ามันเป็นแค่ของเล่นนะครับ เพราะถ้าท่านทำพังมาเนี่ย โอ้ยเจอค่าอะไหล่ ร้องไห้นะครับ มาบ่นว่าอะไหล่แพงครับมาโทษใครไม่ต้องโทษตัวเองนะเพราะว่าเราเล่นแล้วไม่ดูแล นะครับผมการเล่นบีบีกัน ต้องดูแลนะครับถ้าไม่ดูแลชิบหายวายป่วงแน่ผมบอกเลย นะครับ ค่าอะไหล่อะชิบหายแน่นะ ใส่กลับด้านโถเอ้ย ลืมดูนะครับ อะไหล่บีบีกัน blank gun เนี่ยยิ่ง blank gun เนี่ยตัวดีเลยแพงด้วยหายากด้วยบางชิ้นก็ไม่มีขายนะครับท่านต้องไปเสาะแสวงหากันเอาเองนะครับ ตาจะไหลบอกเลย นะเช็ดให้เรียบร้อยนะครับ โอ้มือเปียก เปียกน้ำมันซิลิโคนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ
โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว blank gun นะครับ Ekol Jackal Dual Compact นะครับ9 มม PAK นะครับผมด้วยลูก blank gun จำนวน 4 นัดนะครับเพราะตัวนี้มันยิง auto ได้ก็จะเป็น semi 2 auto 2นะครับมา ดูกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะ อันนี้เปิดแล้วนะครับอันนี้ตั้งไว้ที่ semi นะครับ ลูกด้านแน่นอน ไปที่ auto นะครับ ยิงได้ปกติ นะครับลูกด้านนะครับ <coughs> ตีแต่ไม่แตก แต่อยากรู้ว่ามันจะแตกไหมเราก็ อีกสักหนึ่งทีนะครับอยากรู้ว่ามันจะแตกไหม นะ ใครเล่นลูกโอคุซานนะครับแนะนำว่า ให้ยิงซ้ำนะครับถ้าเจอลูกด้านให้ซ้ำอีกสักหนึ่งทีเพราะบางที <coughs> มันต้องตอกซ้ำมันถึงจะแตกนะครับเป็นบางเที่ยวนะเป็นบางเที่ยวไม่ได้เป็นทุกเที่ยวไม่ได้เป็นเที่ยวไม่ได้เป็นทุกลูกนะครับอันจะเป็นบางลูกนะครับผมเพราะว่าท่านใดเล่น blank gun อยู่จะรู้ดีว่าลูกโอคุซานจะมีปัญหาลูกด้าน นะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะให้เข้าใจนะครับถ้าเจอลูกด้านนะครับท่านสามารถเอาลูกแบงค์เนี่ยมา test ซ้ำก่อนเผื่อมันจะสับแตกนะครับผมมา ไอ้ลูกเดิมนะครับ โอเคด้าน 100% เพราะว่าท่านใดที่เคยดูคลิป blank gun ผมเก่าๆอ่ะ บางทีมันผมเก็บมาเอามายิงซ้ำมันก็ยิงแตกนะครับบางทีเอามาซ้ำก็ไม่แตกก็มีนะครับเพราะบางทีมันอาจจะต้อง บางทีแก๊ป ของ เจ้าตัวของลูกโอคุซานเนี่ยบางทีมันอาจจะบางลูกนะครับมันอาจจะอยู่ลึกไปตื้นไปบางลูกอาจจะอยู่ได้มาตรฐานบางลูกก็ไม่ได้มาตรฐานนะครับก็ feel เหมือนปืนจริงครับปืนจริงบางทีก็มีด้านนะครับลูก blank gun ก็ธรรมดานะครับมันก็มีด้านบ้างเนาะก็ อยากให้เอาลูกเก่ามาลองก่อน test ดูว่ามันด้านไหมนะครับ โอเคยิงลูกหมดได้นะครับสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับเล่นเสร็จแล้วเราแม็กออก แบบนี้นะครับไปดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้ แล้วก็ลั่นไกหลังจากเล่นเสร็จทุกครั้งนะครับเพื่อเป็นการ save ระบบทั่วตัวภายในนะเดี๋ยวนี้ผมเอาไปล้างใหม่อีกทีนึง นะครับผม ไม่ใช่ล้างใหม่คลิปนี้ถ่ายตอนวันแต่คลิปรีวิวล้างเนี่ยคือผมบอกตรงนี้นะว่าคลิปเนี่ยเป็นคลิปแรกที่ถ่ายแต่คลิปตอนแรกเนี่ยคือเป็นคลิปที่ผม ถ่ายยิงแล้วแล้วผมมาถ่ายรีวิวทำความสะอาดทีหลังเพราะว่ายังไงก็ต้องทำความสะอาดนะครับผมก็เลยคิดว่า ยิงก่อนแล้วค่อยไปล้างนะครับแต่จริงผมก็ล้างแล้วรอบนึงนะครับฉีดซิลิโคนเป็นหลักไว้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวไงก็ต้องล้างใหญ่อยู่ดีนะครับผมโอเคกลับไปที่ safe นะครับแค่นี้ก็ได้ปกติแล้วนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้ครับถ้าใดนะครับสนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา LINE @bkairsoft นะครับหรือกดเข้ามาเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับและ LINE แอดเฟซได้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ